แต่จริงๆมะเร็งเขาบอกว่าอย่างแรกมันก็ต้องปรับพฤติกรรมทุกอย่างเลย ปรับพฤติกรรมการกินการอยู่อะไรหมดเลย
คนที่เป็นมะเร็งเพราะว่าใช้ชีวิตผิด
มีส่วนจริง
สะสมมานาน
มีส่วนจริงเรื่องนี้แต่บางทีก็เป็นเรื่องของไอ้กรรมพันธุ์นะเว้ย
อ้าวใครโทรมาวะเนี่ย
มึงก็คิดเอาเองแล้วกันว่าในป่าลึกอ่ะ
เสียงแบบ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ ถึงไหนแล้วเนี่ย
เออจะถึงตลาดมูเซอร์ละ
จะถึงตลาดมูเซอร์แล้วครับ
วัดไม่น่าจะเขา
ฝัน เฝ้าแอบมองเธอ พอลืมเหงาไปวันวันประสาคนคุ้นหน้ากันที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลย เฝ้าแอบมองเธอ พอลืมเหงาไปวันวัน ประสาคนคุ้นหน้ากันที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลย
น้ำมันขังหรือว่าเป็นลำธารเลยวะ
เป็นลำธาร
เลยพอดีเลยเว้ย ไปกับมา
วันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ให้น้อยให้น้อย
ผัดแจกครับทำกับข้าว
มันไม่ชวนคดึงไหมแน่
โอ้ยอยู่ข้างหน้าเอราวัณนู่น
โอ้อยู่ปาจีน
เอออยู่เอราวัณแล้ว
เฮ้ยผมมีหมูนี่นะเห็นยังไม่เห็นเนี่ย หมูสามชั้น จะทำอะไรได้บ้าง
ผมผัดหมูป่าแล้ว
ไหน
เหรอเฮ้ยผมมีหมูสามชั้นกับเนี่ย
ผัดกระแหนงไง
เอามาเอามา เดี๋ยวมาผัด
นั่นไงกระแหนงนี่ไง
กับหมูแฮม
ผัดกันไหนเนี่ย
ไปนี่
ดูเลยพี่ชิมดูก่อนเลย
อันนี้ยัง อ๋อเนี่ยเหรอเออเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า นี่ได้ใส่ไปผัดนะ
บรรยากาศตอนเช้าครับ ก็มีหมู ชาวบ้านสองตัวมา เดินหาอาหาร กินอะไรเนี่ย กินลูก อีกยังไม่ยอมตื่น รถที่มา โรงครัว
อ๋อไม่มี ปกติไม่มีคนอยู่ เลยแล้วถึงจะมาทำ เปิดเสร็จปุ๊บแล้วหายไป
เฮ้ยให้มีเสียงด้วยดิ ไม่ได้สารคดี มีแต่ภาพนะเว้ย
เรามาเพื่อจะหาคนค้นคนครับ ตามที่ได้รายงานข่าวไปแล้วนะครับ ว่ามี ชายหนุ่มซึ่งถูกนำมาทิ้งที่วัด ไม่มีใครสนใจเขาไม่มีใครเหลียวแลเขา เราก็มาดูกันนะครับว่าเขายังอยู่ในเต็นท์อยู่หรือเปล่า ดูจากรองเท้าเนี่ยก็แสดงว่า ก็อาจจะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเต็นท์ดู เปิดเต็นท์เปิดเต็นท์
เดี๋ยวเอง
อ้าว ทางทีมงานนี่ไม่ได้เตรียมมาก่อน โอ้โห
มันเตรียม
เยี่ยวหรือน้ำเนี่ย
มันเตรียมน้ำเยอะขนาดนี้เลยวะ
อ่านประวัติศาสตร์จีนนะครับ
เล่มนี้กูก็มีนี่
การวัดอุณหภูมิ
ที่ศีรษะอุณหภูมิปกติ
เดี๋ยวว่า
ตื่นเร็วนะวะ
กูคุยตีหนึ่งกว่า
มึงคุยมึงใช้ปากกูขับรถกูใช้แขนใช้แรงเหนื่อย เมื่อคืนทำไมลมแรงยังวะ
คืนหนาวด้วย
นึกว่าฝนจะตก ไอ้ต้นหอมมึงอ่ะอยู่บนหลังคารถอ่ะ
ออกไปแล้วทำกับข้าวแล้ว
มึงมาปลุกกูเหรอ
ไม่มาฝาดลานวัดอ่ะ
เห็นมีใครกวาดอยู่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะรอเอง
จะถ่ายอะไรวะเก็บฟิล์มไม่ถ่ายเลยสวยๆเดียว
หายไปแล้ว
ฮะ เดี๋ยวกล่องเขาแจกครับ อ๋อ
ร้อนเจอหนาวโอ้ยหลับ บอกไม่ไหวแล้วพักก่อนนะ มัน ร้อนด้วยข้างนอก
นี่ขนมปัง
ไหนถวายพระใส่จาน
ใส่จาน
เดี๋ยว
เอาถาดไม่ไป
ถาดมาเดี๋ยว ยาย
ครับ
เดี๋ยวถาดมา ถาดมาใส่ขนมอันนึง ลมแรง กลับมาถึงเมื่อคืนไม่ไหวเพลียสลบ
ผมนึกว่าไม่มีใครบอกว่าเลยพยายามเสื้ออ้าวหลบที่นอนจะมาที่
ปกติก็ถามว่ากุดอยู่ตรงไหนไม่มีกุดง่วงก็นอนไปเลย พอคลองมานอนก็นอนตรงนี้บ้างนอนนู่นบ้างนอนไปทั่ว เหมือนกับเราทุดงมาเจอที่
ใส่ด้วย โอโนชยามะเหมือน
เหมือนเดิม
มา กลับพระก่อนนะ กลับพระพร้อมกันก่อน ตามพร้อมกันเลยนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตอะระหะโต สังฆังนะมา
ต้องพาทำบ่อยๆเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย เหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ไม่ก็ทิ้ง ยกก่อน
เอามาช่วยกันไม่เป็นไร ช่วยกันประเคน
เป็น
อย่างนี้เราแบ่งประเคน ครับ ก็เดี๋ยวก็ถวายเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็
ได้ที่ครัว
วางที่ครัวแล้วก็แล้วแต่ อาจารย์จะจัดการ
เดี๋ยว มีกล้วยยอดดอย
กล้วยพันธุ์อะไรครับอาจารย์ น้ำว้าเหรอครับ
กล้วยน้ำว้า ขุด
ผู้ใหญ่หิวแล้ว
ไม่ถ่ายวิดีโอ และบนยอดดอยแห่งนี้แหละครับที่เราจะมาทำ เราจะมาสร้างเจดีย์ แต่ตอนนี้ เพื่อนๆเรา กำลังตัดเหล็กอยู่ วัดเหล็กและตัดเหล็กอยู่ครับ ท่านพระอาจารย์ ชาวครับ
ไอ้แว่นมันใช้ power กูไม่เป็นว่ะ
นั่น
ไอ้พวกกูตัด ไฟเบอร์ไม่เป็นไรเลยนะเว้ยแต่เดี๋ยวไฟเบอร์มันจะแตก
เท่าไหร่ว่า80ใช่ไหม8 2 16 160 วัตต์ ไอ้นั่นมัน6แผง6 6 5 30 300 วัตต์ จริงๆก็ จริงถ้าเกิดนั่นนะติด แล้วก็นั่นนะลากไปนู่นก็ได้มั้ง ลากไปลงรถอะ นู่นน่ะลงครัว ฮะ
ไข่ไหนวะ
ปกติอาจารย์ให้อยู่ห้อง
ไม่ยืมช่างถือแผงวงจรนี่วิเคราะห์หน่อยจะได้
ที่บ้านรู้ว่าจบอิเล็กทรอนิกส์
อาจารย์จะอยู่
แต่มึงส่งคืนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ กูจำได้ว่ามึงส่งคืนหมดแล้ว
อาจารย์มาป่ะ
เออแล้วไอ้รถก็เช็คเองนะเว้ย
ไม่เดินมาเรียกมาให้มา
ให้มากินข้าว
บอกว่าให้มากินข้าวแล้วไปทำงานต่อ เห็นเลิก
ท่านอยู่ที่โน่นเนี่ยแต่ท่านไม่มาท่านไม่ได้มากินเนี่ย ไม่ได้ฉันเพล
สั่ง
มีอีกหลังหนึ่งนู่นอ่ะ ริมสุดนั่นเลย
นี่ลงไปไหนอ่ะ
นะ
ผมก็นึกว่าลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้
ไปปีกวิเวกมานู่นน่ะหลังอยากน่าไปนอนคนเดียวไปนอนได้เลย รับรอง
อ้าวพี่ชอบไม่ใช่เหรอ
นี่ลงไว้นี่มีสองหลังไง หลังอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะใครชอบปีกวิเวกอีกหลังนึงอยู่บนยอดเนิน
ไกลไหม
ประมาณ400 เมตร
อ๋อ
ก็อยู่คนเดียวอ่ะอยู่ได้ไหมล่ะ
ไม่ทำไมเราก็เดี๋ยวคืนนี้นอนตรงทำเจดีย์นั่นเลย เช้ามาก็ได้มัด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 
ฟิตเลยนะ
จะได้เสร็จแต่จะได้กลับบ้านได้
เออ ทั้งคืนก็ทำทั้งคืนเลยนะโอ
ก็บอกว่าทำไม่เสร็จไม่ให้กลับไม่ใช่เหรอ
อืม
เสร็จแล้วก็รับค่าแรงคนละ50,000กลับบ้าน
คืนนี้ คืนนี้ก็ทำต่อไง คืนนี้ก็ทำต่อใช่ไหมทำโอ
ไม่ ลบ
เสร็จแล้ว
พระอาจารย์จ่ายเป็นอนุโมทนาบัตร
เออแล้วก็นี่ เอาไปเขียนซะ
เขาพิมพ์ไอ้นี่ไว้นะ เขาวางไว้ยัง
ไหน
ยังไม่เห็นเลย
เนี่ย
เนี่ยสี่ต้นนั่นแหละ
เนี่ย ระวังร่วงเด้อ
เนี่ยสี่ต้นเนี่ยกลาง น่าจะเดี๋ยวนะ
หลุมนี้ใหญ่อะหลุมนี้หลุมใหญ่
ผมว่าน่าจะ สองต้นนั่นแหละอันไหนข้างหน้าเพราะด้านหน้าอยู่ตรงนู้น
อ๋อด้านหน้าอยู่ตรง
นี่จะเป็นด้านหลัง
ไม่รู้เห็นเมื่อวานเห็นขุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนั้นอีกอันหนึ่ง อะไร
ปรับระดับ ปรับระดับ
ถ่ายอะไร เอาลงหลุมเลย ลงหลุมลงหลุม
เดี๋ยวกลัวเอาดินค่อยๆโรยถ่าย ดอกไม้โยน
เฮ้ยมาแล้วไปทำงานทำงาน
เฮ้ยถ่ายสองคนมัด แล้วคนหนึ่งไปนั่งตรงนู้น
งานนี้คุณวันชัยได้บุญโผนะครับ
แน่นอนตรงนั้นอีกห้องนึงนะ เฮ้ยเขาจะเหลือไว้ไม่ใช่หรอแล้วเดี๋ยวเขาจะมาถ่าย
สำหรับหน่องแล้ว เป็นห่วงลูกไม่อยากให้ลูกมาลำบาก แทนที่จะให้มาได้คอยเสิร์ฟน้ำ
อ้าวเฮ้ยตัวสุดท้ายของมึงตัวนี้
ไอ้มึงอย่าพูดนะเว้ยมึงก็มีลูกนะเว้ย
อะไรวะเสร็จหมดแล้วนี่
นี่ไง
แล้ว
มันจะให้มึงขุดไอ้นั่น
ตัด
ขุดให้ทำไมวะ
ขุดให้เหนื่อย
ไม่ได้
ตัวสุดท้ายครับของคุณทัศน์เพื่อผลงานเป็นการโชว์
ก่อนคุมงานเลยวะ
วิศวกรชี้หน่อย มีทั้งวิศวกรมีทั้งโสด
เฮ้ยขาด
ลูกขาด อ๋อเขาเก็บครับ
เชือก ชั่วคราว ไม้นี่ ช่วยยกไม้ข้ามฝั่ง
ยกข้ามไปฝั่งนี้
เฮ้ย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 
โอ้โหของกูยังไม่ได้ทำใช้
ยังไม่ทำอะไรพังแล้วไอ้ห่าเอ้ย
สี่คน
สี่คน
สี่คนหาม
ไปนี่
เกาะชายเสื้อเปล่า
แบบพี่เขาเว้ย
เล็กมายกข้างหน้าดิ
หน้าโม่นี่นะครับหน้าโม่นี่นะเฮ้ย
หน้าหม้ออ่ะหน้าหม้อหน้าหม้อตรงนี้ หน้าหม้อตรงนี้
เดี๋ยวบังบัง นี่ไงไงไงนี่ไงนี่เลยกันนะ ปล่อยปล่อย
ทำงานพวกคุณ ตีคำยันเหรอ เดี๋ยวเราให้ตีไขว้กากบาท
ตีอีกแล้วมึงจะตีอะไรหนา
ตั้งเอาขาขึ้นดิเอาขาลง ตีไม่แน่นอีก
ตีแล้วกัน ตีมา อะไรนี่ออกดิ
เล่นคอนปอนเลยนะ
ถ่ายวิดีโออย่าอยู่ใต้ลมนะเว้ย ย้อนแสงไม่กลัว
กล้องเองตั้งความ หน้าปัดอ่ะเวลาเจอแดดมันมองไม่เห็นในกล้องเลยอ่ะ ความเข้มมันน้อยไป
ดูมองช่องอันนี้มาเอาวะ ต้องดึงออกมาปิดหน้าจอ
ลำบากอย่างเงี้ยดีกว่า
โอเค
เอาดึงอย่างนี้ฮะเบาๆ
ต้องปิดนั่นไง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพอถ่ายมาน่าจะเห็นแสง แสงธรรมลอยขึ้นมาที่ไหนได้ฝุ่น
แสงออโรรา
จตุคาม
เดี๋ยวพวกที่ไปถ่ายที่วัดธรรมกายวันนั้นก็เหมือนกัน ยืนถ่ายอย่างเงี้ยตอนที่ก็ทำพิธีเต็มเลย
ไม้แล้ว ข้างในเป็นหน้าตะโกนเนาะ มันมีแต่ขึ้นสูง ตามนี้
เอารอบละสามรอบนะ เอายืดติด โอ้ยนะ
วนไป ครบรอบ ไปสามรอบก่อน แล้วค่อยวาง ไม่ได้ไม่วาง ความนี่ไง
ไหนอย่างนี้แหละ
เข้าเชือกมันจะดีไปเลย แล้วปล่อยนี่เลย
เชือกเราอยู่ไหนอะ
เอาดูไม่รามหันหน้ามาดูที่ข้างหลังนี่เฮ้ย หลังไว้ก่อน
นั่นจะไปลูกเดียวเลย
เดี๋ยวไปเข้าไปเลย
หลุมนะเว้ย
ระวังครับระวังครับ ระวังหลุมนะ
มันไม่เกี่ยวกับขาเดี๋ยวมันจะร่วงลงหลุม
ระวังหลุม
ระวังครับ
มีทองด้วย
มีทองด้วย
เอาก่อนนะ เชือกอะเชือก
เชือกผูก
เชือกมาเช้าดิรถอยู่ไหน
ไปนู่น
อยู่ในรถ
เชือกสีเหลืองไม่อยู่เส้นนึงตรงนี้
ดูนี่เชือกมี
พี่เรื่อง เข้าไปนู่นแล้วย่า
ที่ไหน
อยู่ในกระบะเมื่อเช้าเนี่ย
เป็นเครื่องหมาย วาง
นี่มันต้องทำสะพานไหม อ๋อนี่เนาะ
สี่คน
อาจารย์เข้าไปขั้นหนึ่งไม่ได้เหรออาจารย์ แล้วก็ค่อยเอ็นมาขั้นหนึ่งอ่ะ
เข้าใจพี่เดี๋ยวเอาเชือก
เชือกมีเส้นเดียวกันอาจารย์
เอาไม้ไผ่ก็ได้
ไม่เป็นเรื่องไหม
เดี๋ยวพัสวางลงไป เอาไม้ไผ่มัน
มีเชือก
ไม่ใช่ที่อาจารย์บอกใช่
หรือว่าเล่นหรอก